อิฐพระองค์ดำ ตอนที่ 43 ระเบิดจากเครื่องบิน T-33 ได้ทำลายพระเจดีย์ลงเหลือเพียงโคนฐาน หลังจากนั้นทั้งค่ายถูกถล่มหนักด้วยปืนค120และปืนค81ทั้งทหารและพลเรือนต่างขวัญกระเจิงไร้องค์พระเจดีย์ก็ไร้สิ่งยึดเหนี่ยวผู้คนเริ่มคิดจะหนีเอาตัวรอด ความชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นไปทั่วทั้งค่ายทั้งทหารและพลเรือนต่างวิ่งหนีเอาตัวรอด ท่ามกลางความสับสนโอลหม่านแม่เฒ่าชาวไทยผู้หนึ่งนั่งนิ่งหน้าศพทหารผู้เป็นลูกชาย เอื้อมมือปิดเปลือกตาลูกชายผู้เป็นทหารกล้า น้ำตาผู้เป็นแม่หลั่งไหลไม่หยุด แม่เฒ่ากลั้นเสียงสะอื้น ปลดกระชุจากหลังอันงองุ้มเทเข้าของออกไปสิ้น มือที่แห้งเหี่ยวหยิบเศษอิฐที่กลาดเกลื่อนใส่กระชุอย่างเชื่องช้า ไม่สนใจกับลูกปืนคอที่ระเบิดอยู่รอบกาย ผู้คนที่วิ่งหนีตายอย่างสับสนเริ่มหยุดมอง แม่เฒ่าก้มเก็บ อิฐก้อนหนึ่งที่สมบูรณ์ขึ้นมากอดหญิงชราหลับตาไม่ทราบภายในใจอธิษฐานสิ่งใดลูกปืนคอ81ลอยมาเป็นลำเห็นควันเป็นหางยาวตกลงระเบิด ข้างหลังร่างผอมเบาของแก ร่างแม่เฒ่าลอยละลิ่ว กระชุ ใส่อิฐด้านหลังฉีกกระจายเศษอิฐจากพระเจดีย์ปลิวว่อนอีกครั้ง ฝุ่นควันและเสียงกำมนาดจางลง ร่างแม่เฒ่านอนเหยียดยาวกับพื้นร่างกายไม่ครบส่วน แต่ในอ้อมแขนยังกอดอิฐไว้ไม่ยอมคลาย ผู้คนทั้งหลายต้องนิ่งอีกครั้งผู้กองหาญศึกผู้กองชายแหลงโกทุนแดนทนงประจวบและบิกกี้วิ่งเข้าไปราวนัดหมายทั้งหมดวิ่งกรูกัน เข้าเก็บเศษอิฐออกจากรัศมีระเบิดปืนคออย่างไม่กลัวตาย ทหารและพลเรือนชาวไทยทุกคนเริ่มทำตามอย่าง เศษอิฐที่กระจัดกระจายถูกเก็บรวบรวมจากคนกว่า300ที่ตายก็ตายกันไปที่เหลือก็เก็บกันไป ทนงน้ำตาไหลพราก เก็บอิฐเข้าอ้อมกอด4ก้อนก็วิ่งฝ่าดงระเบิดลูกปืนคอ แรงอัดลูกระเบิดหลายลูกทำให้ชายหนุ่มกระเพาะปั่นป่วนอยากจะอาเจียน แต่ภาพแห่งความกล้าทั้งทหารและพลเรือนทั้งหลายทำให้เขาต้องกัดฟันสู้กับความรู้สึก มีเสียงตะโกนทางข้างดังลั่นไอ้นง ลูกคอมาทางมึงหลบ ทนงหันมองไปยังต้นเสียงเห็นประจวบชี้มือขึ้นไปบนท้องฟ้าทนงมองตามเห็นลูกคอโค้งลอยลิ้วเข้าหาตนเองชายหนุ่มวิ่งสุดฝีเท้า บึ้ม ลูกระเบิดปืนคอลงห่างหลังทนง ไปไม่กี่หลาร่างนักข่าวฝึกหัดจากเมืองไทยกระเด็นไปตามแรงส่งของระเบิด อิฐที่อุ้มอยู่ปลิวหลุดหายไปจากมือสิ้นเสียงระเบิดประจวบวิ่งเข้าหาเพื่อนรักในทันทีไอ้นง ประจวบนั่งลงประคองร่างเพื่อนที่นอนคว่ำอยู่ให้หงายขึ้นเอาหัวหนุนตักตนเองปากสั่นคอสั่นไอ้นง มึงเป็นยังไงบ้าง เจ้าเตี้ยตัวน้อยใช้มือตีหน้าเพื่อนรักไม่มีเสียงตอบจากเพื่อน ภายในใจประจวบตกวูบ ไอ้นง มึงอย่าเล่นอย่างนี้สิ กูใจไม่ดี ลุกลุกลุก มือสั่นระริกของประจวบเอื้อมไปสัมผัสที่เส้นเลือดใหญ่ใต้คางของทนง ทุกอย่างเงียบ ไม่มีการเต้นของเส้นเลือดไม่มีการสูบฉีดเลือดของหัวใจสีหน้าประจวบกลั้นความรู้สึกเสียใจสุดขีด น้ำตาเจ้าเตี้ยหลั่งโดยไม่มีเสียงกอดศพทนงซุกเข้ากับร่างแล้วเสียงที่กลั้นไว้ก็ปล่อยออกมาอย่างไม่อายใคร ทหารทุกนายถูกเรียกให้ประจำสถานีรบการรบได้เปิดฉากขึ้นอีกครั้งกองกำลังที่เหลือถูกแบ่งเป็น3ส่วนส่วนแรกให้กระจายกันเป็นหมู่หมู่ละ12นายเขาลอบโจมตีโฉบฉวยเหมือนกับกองโจร ส่วนที่2ให้รักษาฐานโดยกระจายกำลังโอบล้อมค่ายส่วนที่3ให้ทำการขนอิฐออกจากค่ายข้ามกลับฝั่งไทยเมื่อภารกิจขนอิฐลุล่วงให้ทั้งหมดถอนตัวกลับเข้าที่ตั้งค่ายส่วนหลังติดกับชายแดนไทย เสียงระเบิดและเสียงปืนยังคงดังระงมป่าม้าต่างที่เหลืออยู่ถูกบรรทุกด้วยอิฐเต็มอัตรา แต่ยังพร่องลงไปไม่ถึงครึ่ง ขบวนม้าต่างชุดแรกพร้อมที่จะเดินทางทหารอาวุธครบมือ20นายพร้อมทั้งชุดนักข่าวกำลังจะออกเดินทางประจวบยืนซึมข้างม้าต่างตัวเล็ก แดนเดินเข้าไปปลอบประโลม ประจวบ เราแก้ไขอะไรไม่ได้ทนงตายไปแล้ว ตายอย่างกล้าหาญ แดนขบฟันขมกลั้นความรู้สึกที่ปะทุขึ้นมา หนุ่มร่างเล็กจ้องมองลูกพี่ก่อนจะพูดว่า ผมไม่เข้าใจ เราไม่ได้มารบกับใคร เราเพียงมาทำข่าวทำไมไอ้นงมันต้องตายด้วย นี่แหละชีวิตนักข่าวสงคราม ตบบ่าหนุ่มรุ่นน้องแล้วหันไปเรียกลูกสาวนายใหญ่แห่งไทม์โพสต์เบกกี้ยังอยู่ในอาการเศร้าต่อการจากไปของทนงสาวสวยเดินเข้ามาร่วมวงสนทนาแดนออกคำสั่ง คุณ กับประจวบเดินทางกลับเข้าเขตไทยพร้อม ม้าต่างขบวนนี้ เขาจะเริ่มเดินทางภายใน20 นาทีนี้แดนสั่ง แล้วคุณล่ะ ผมจะรออีกขบวนสถานการณ์เปลี่ยนไปทำให้ผมต้องอยู่ต่อ งานยังไม่สำเร็จลุล่วง แดนจ้องดวงตาสีฟ้าๆของสาวสวยเขม็ง แดนเตี้ยกว่าเธอแต่ชายไทยผู้นี้มีอะไรบางอย่างที่คล้าย อำนาจเหนือเธอ เธอเองยอมรับ ในอะไรบางอย่าง นั้น ตั้งนานมาแล้วด้วยซ้ำ หลายวันที่ผ่านมา เหตุการณ์หลายอย่างได้หล่อหลอมให้เธอเปลี่ยนไปจากเดิมที่เป็นคนเอาแต่ใจ กลายเป็นคนมีเหตุผล เธอรู้ดีว่าไม่มีวันจะเปลี่ยนความตั้งใจแฟนหนุ่มชาวไทยของเธอผู้นี้ได้ จึงไม่อาละวาดไม่ต่อรองไม่ต่อล้อต่อเถียง เพียงพยักหน้าแล้วเอนตัวเข้าหาตามแรงรั้งของเขา แดนกอดเธอไว้นานกอดไว้แน่น เธอรู้ดีว่าในสัมผัสของเขามีความรักมีความห่วงใยมีความรักใคร่เสน่หาอยู่มากมาย ฉันจะรอคุณ ล้วงในย่าม หยิบปืนพกขนาด 7.65 มิลลิเมตรยื่นให้แก่ชายหนุ่ม แดนรับเอาไว้ด้วยความเต็มใจ เขารู้ดีว่าแม่สาวโตขึ้นแล้ว เป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากแล้วจากสถานการณ์สงครามในสนามรบแห่งนี้ ชายหนุ่ม ดึงสาวสวยเข้ามากอดอีกครั้งพูดที่ข้างหู รอผม ผมรักคุณ พระจากแม่สาวที่เขารู้แล้วว่าเธอรักเขามากเหลือเกินรักมากที่สุดรองจากแม่คงไม่ใช่มิลลิแต่เป็นรีเบคก้าแอนโทนีคนนี้ เดินเข้าหาครูแสงคำ ผู้เป็นหัวหน้าขบวนม้าต่างขบวนนี้นักข่าวคร่ำสงครามบอกว่า ผมฝากสองคนนี้ด้วยครับครู ขอบคุณในทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูมีต่อพวกเรา คุณแดนระวังตัวด้วยการศึกครั้งนี้เราคงจะต้องพ่ายแพ้แต่เรายังจะสู้ต่อไป ผมเอาใจช่วย โกทุนวิ่งตามขบวนม้าต่างท่ามกลางความมืด นักรบปีศาจส่งเสียงสัญญาณให้แก่ทหารที่ควบคุมขบวน ปืนกลในมือทหารในกองม้าต่างลดระดับลง หลายคนเรียกชื่อโกทุน แม่มสาวและประจวบที่เดินเท้าอยู่เบื้องหน้าเดินย้อนกลับมาหา โกทุน สาวสวยเอ่ยทักทาย นายหญิงนางฟ้า โกทุนทักตอบแล้วมองไปยังประจวบนายจวบ ประจวบยื่นมือออกไปสัมผัสนักรบหน้าเหี่ยวผู้ที่ทหารพม่าทั้งหลายให้ฉายาว่านักรบปีศาจกระชับมือเพื่อนตัวน้อยแล้วบีบแรงๆประจวบหน้าเบ้ โกทุน มาส่งแม่นางฟ้ากับนายจวบ โกทุนกลัวบ่ได้เห็นกันอีก ทำไมจะไม่ได้เห็นกันอีกล่ะโกทุนเจ้าตัวน้อยสลัดมือแล้วบ่นอุบเบาหน่อยสิวะนิ้วกูแทบหัก ยามศึกมีภัยรอบตัว บ่ฮู้จะตายวันใด นักรบล่องหนหันไปทางแม่นางฟ้าของเขา โกทุนกลัวบ่ทันได้หันหน้าแม่นางฟ้า โกทุนเลยขอนายเพื่อนมาส่ง โกทุนจะไม่เป็นไรหรอก โกทุนเป็นนักรบที่เก่ง แม่มสาวกล่าว ก้อนตื่นตันมันจุกคอพูดจาไม่เป็นภาษา ขอบคุณนายหญิงโกทุนต้องไปแล้วเนอะ ถ้ายังบ่ตายโกทุนคงได้หันหน้านายหญิงอีก จากไปรวดเร็วราวกับปีศาจนักรบหน้าเหี่ยวผู้บอกกับใครต่อใครอย่างภาคภูมิใจว่าตนนั้นคือไพร่ตีนช้างของเจ้าฟ้าองค์ดำไปเร็วมาเร็วราวกับสายลมประจวบใช้สายตาส่งเพื่อนต่างเผ่าพันธุ์ รำพึงรำพันกับตนเอง โกทุน ถ้าชาติก่อนมีจริงผมเชื่อว่าคุณคือจตุรงคบาทนักรบผู้กล้าแห่งสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่แท้จริง ย่างเข้าสู่วันที่3ของการบอมจากเครื่องบินและการกระหน่ำยิงไม่หยุดของปืนคอหนัก สร้างความเสียหายเป็นบริเวณกว้างแก่ กองบัญชาการใหญ่แห่งกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่แต่ถึงกระนั้นฐานพม่าก็ไม่สามารถจะรุกคืบทำการยึดพื้นที่ ให้ได้โดยเด็ดขาด หนุ่มศึกหารใช้กลยุทธ์แบบกองโจรเต็มรูปแบบ การตีโฉบฉวยการซุ่มโจมตีและการซุ่มยิงสร้างความระส่ำระสายให้แก่กองทัพพม่าขีดความสามารถในการรบของนักรบไทยใหญ่ในภาคพื้นดิน มีสูงกว่าฝ่ายพม่า เนื่องจากชำนาญในภูมิประเทศมากกว่าหลายเท่า อีกประการหนึ่ง การจากไปอย่างไม่มีวันกลับของยอดนักรบอย่างผู้การทินถิ่นรอง ได้ ทำลายขวัญและกำลังใจทหารชั้นผู้น้อยไปมากสิ่งนี้บั่นทอนขีดความสามารถของทหารพม่าให้ด้อยลงกว่าที่ควรจะเป็น กองเศษอิฐจากพระเจดีย์ที่โดนทิ้งระเบิดถูกลอบลำเลียงขนออกไปอย่างต่อเนื่อง แต่กระนั้นยังไม่มี ท่าทีจะหมดสิ้นง่ายๆอิฐโบราณแต่ละก้อนยาว ร่วมศอกและมีน้ำหนัก ไม่น้อยเลย การลอบขนย้ายกระทำอย่างรีบเร่ง ขนไปไว้อย่างที่ที่ปลอดภัยห่างจากแนวชายแดนไทยราว15 กิโลเมตร ทหารไทย50 นายทำการขนย้ายโดยแทบไม่ได้หยุดพัก การขนย้ายดำเนินมาร่วม3 วันแล้ว ทหารบางนายถึงกับทรุดลงกับพื้นแต่พยายามกัดฟันลุกขึ้นเดินไปย่ำไปเบื้องหน้าอย่างไม่ท้อถอย ท่อนซุงไม้แดงขนาดใหญ่กว่าคนโอบเหนือห้องยุทธการเป็นเกราะกำบังได้เป็นอย่างดีได้ช่วยให้ห้องนี้ไม่ถูกทำลายจากการทิ้งระเบิดและลูกปืนคอแต่กระนั้นท่อนซุงชั้นบนสุดก็ฉีกขาดไปไม่น้อย ภายในห้องยุทธการ ผงฝุ่นลอยคลุ้งจากแรงสั่นสะเทือนของระเบิดจากปืนคอ ชายต่างวัยสี่คนนั่งฟังเสียงระเบิดอยู่ภายในผู้การชายชื่นถามขึ้น หาญศึกชายแหลงเราจะยันได้อีกนานแค่ไหน สองผู้กองหนุ่มหน้าตาอิดโรยจากการอดนอนและการกรำศึกมองหน้ากันแล้วหาญศึกเป็นผู้ตอบคาดว่าอีกไม่เกิน36ชั่วโมงแนวปะทะร่นเข้ามาทีละน้อยทีละน้อยแล้วครับท่าน พม่าเริ่มจับยุทธวิธีของเราออกแล้วครับ เรายันได้อีกไม่นานผู้กองชายแหลงย้ำแล้วอิฐเราควรไปถึงไหนแล้วเสือชัย ผู้การแขนเดียวถามประมาณ3 ใน 4ส่วนครับท่าน เวลาอีก36ชั่วโมงจะขนทันไหม ถ้าใช้กำลังคนขนอย่างนี้ไม่มีทางจะเป็นไปได้เลยครับท่าน ฐานที่เราใช้ไปขนอิฐ50นายเพิ่งจะออกเดินทางไปอีกรอบเมื่อสักครู่ใหญ่นี้เอง และทุกคนไม่ได้หยุดกันเลย3คืนเต็มแล้ว ผมคาดว่าเมื่อขนกันออกไประลอกนี้แล้วจะไม่มีใครมีเรี่ยวแรงพอจะเดินทางกลับเข้ามาขนอีกรองสุรชัยที่ผู้การมอบหมายหน้าที่สำคัญในการลำเลียงอิฐรายงาน เกวียน ผู้การเอ่ยขึ้น เรายังมีเกวียนอีก4เล่มในค่ายที่ยังใช้ได้ เสียงมากครับผู้การ หาญศึกแย้ง ไม่มีความคล่องตัวเลยที่จะใช้เกวียนลำเลียงอิฐในสภาพภูมิประเทศป่าเขา เราต้องข้ามลำน้ำหลายครั้ง แต่เราก็เสี่ยงกันมาตลอดไม่ใช่หรือหาญศึก รองสวยชัยกล่าว เกวียน4เล่มนี้เพียงพอที่จะบรรทุกอิฐที่เหลือทั้งหมดได้ ผู้การผมยินดีจะเสี่ยงนำเกวียน4เล่มนี้กลับไป ตกลง ไม่นะครับผู้การหาญศึกแย้ง ท่านรอง นำกลับเพียง2เล่ม อีก2เล่มผมจะนำกลับเอง เกวียน4เล่มมากเกินไปการเดินทางจะเชื่องช้า ดี ผู้การเลยกล้าพูดเสียงหนักแน่น ผู้กองชายแหลงคุณไปพร้อมกับรองสวยชัย นำกองกำลังคุ้มกันกองเกวียน2เล่มนี้ออกเดินทางทันทีที่ทำการขนอิฐขึ้นบรรทุกเสร็จครับผม รองสวยชัยและผู้กองชายแหลงตอดมือทำความเคารพพรึบพรับ